สวัสดีครับ ผมซันอุตรายันกองสินแก้วนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งานน้ำผลไม้เอฟรุตฉลองยอดขาย หนึ่งพัน ล้านบาท จะบอกว่าฟังไม่ผิดนะครับ หนึ่งพัน ล้านบาทจริงๆพวกเราทะลุไปแล้วนะครับงั้นเรามาฉลองก่อนเลยดีกว่านะครับให้ทุกท่านหยิบแก้วขึ้นมาครับ
เอาเอาเอาฉลอง
ใช่ อ่ะถูกต้องครับเพราะถ้าเป็นชัยยาผมต้องเล่นลิเกครับ รอบนี้ของจริงนะครับใช่ ใช่ ใช่ เยี่ยมมากครับทุกท่านครับผมรู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับที่ได้มาเป็นพิธีกรในงานวันนี้ผมเลยเตรียมโชว์สุดพิเศษมาเซอร์ไพรส์ทุกคนด้วยครับ จับตาดูให้ดีๆนะครับ ปัตตภีนี้ไหนหาใดเปรียบ สุดจะเทียบเอฟรุตหามีไม่ รสละมุนลึกล้ำสุดชื่นใจ เปิดฝาไปศาสตร์เอฟรุตสุดตะลึง เชี่ย เป็นดีฟุตได้ไงวะเนี่ย
คุณซัน เมื่อกี้เนี่ยเสื้อเขียนว่าอะไรเนี่ยผมเห็นแวบๆดูไม่ทัน
เออ
คุณซัน
เออ เอาไงดีวะเนี่ย ลงพิธีก่อนดีกว่า
เฮ้ย
ชี้หายแล้วตู
คุณหันหนีผมทำไม ขอดูหน่อยว่าเสื้อคุณนะเขียนว่าอะไร
เออเขียนว่า เอฟรุตไงครับ
ไม่ใช่อะ ผมเห็นมีเขียนคำว่าอะไรดีๆอะไรสักอย่างนี่แหละ
เออผมเขียนว่าเอฟรุตดีดีครับ
ผมว่านะ มันต้องเป็นโลโก้อะมันคุ้นๆนะ ผมเคยเห็นที่ไหนมาเนี่ย ไม่ขอดูเต็มๆชัดๆหน่อยสิ เฮ้ย นี่ นี่คุณทำอะไรของคุณนะ
คือคือเมื่อกี้ผมเอาน้ำสาดตัวครับแล้วผมรู้สึกเออหนาวหนาวเหมือนจะไม่ค่อยสบายครับเลยเลยว่าจะขอไปห้องน้ำหน่อยครับ
ไม่ได้อย่าไปไม่ได้ มานี้มานี้มานี้
ขอไปเข้าก่อนนะครับ
เดี๋ยวเสื้อคุณอะ มีชื่อสินค้าคู่แข่งของผมใช่ไหม
ไม่มีครับ
มีสิก็เห็นเนี่ย
ท่านประธานครับ
เฮ้ยปล่อยผมนะครับ
ชิหายแล้วน้องซัน
ปล่อยไม่ได้ก็ยังไม่ได้ดูเลย
เราต้องเบี่ยงเบนความสนใจ ต้องเบี่ยงเบนเอาไงดีเอาไงดี เป็นไงเป็นกัน น้องซันต้องรอด ตายแล้ว เค้กหล่น ขอโทษนะคะไม่ได้ตั้งใจเลอะหมดเลยค่ะ
โอ้ยทำไมซุ่มซ่ามอย่างนี้
อดกินเค้กกันเลยอะค่ะ ทำไงดี ขอโทษจริงๆนะคะขอโทษทุกคนด้วยค่ะใครจะอยากลื่นล้ม
ไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจแต่มันพังหมดแล้วอะ
ขอโทษตาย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 
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรี